พี่ชายโทรมานะ <laughs> โทรมาถามทางเลยค่ะเพราะว่าเพิ่นขับรถพ่วงแล้วเพิ่นเลยถามทางว่าเราแถวๆค่ายเปรมเพิ่นก็นวลน่ะรถพ่วงนะพ่อเขาไปได้บ่เส้นนั้นเพราะว่าเพิ่นบ่ทันละเคยเข้าไปนะคะเพราะว่าชบาเคยแล่นรถเส้นนั้นบัดนี้ <laughs> โทรมาถามทางกันนะคะเพราะว่าคันคันเฮาเอารถพ่วงหรือรถใหญ่เข้าไปจังซี่เนาะถ้าทางมันไปบ่ได้มันก็บ่มีหม้องกลับรถลำบากแม่นบ่แม่ๆอ่ะรายละเอียดเนาะมาเบิ่งกัน อ่าของปู่ห้าเก้าสี่เนาะแม่ๆเนาะอ่ามีหลักสิบกับหลักหน่วยยืนหลักมาเรียบร้อยแล้วรอบที่แล้วเข้าเก้าห้านะคะเข้าโตผู้มักนั่นล่ะเก้าห้า เก้าห้าเก้าหกกับแปดหกเนาะอันนี้คือตัวที่ปูมักนะคะกับเข้าเก้าห้านะคะบัดนี้ชบาลงให้ทุกคนอ่าตั้งแต่วันที่ อ่าตั้งแต่ ไอ้หวยออกนะคะลงให้ทุกคนเนาะลงให้ทุกคน นะคะอ่า ลงให้ตั้งแต่วันที่สิบแปดนะคะหวยออกวันที่สิบหกนะคะบัดนี้มีเพิ่มเติมมาจากไหนเดี๋ยวชบาเปิดไลน์ปูแป๊บหนึ่งสิได้อธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจว่าเป็นลักษณะใดนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ อ่ะนะคะ น้ำอยู่ห้องก็บ่ไหลเอ่ะเดี๋ยวของของไปถามอะไรไปนะคะเพิ่นไปเฮ็ดน้ำมานะคะไหลแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวชบาเปิดแป๊บนึงเด้อ ของปู่ ห้าเก้าสี่โอเคนะคะเห็นลายปูแล้ว อืมชบาสิเขียนให้ไหมอันนี้คือเป็นใบที่ปูเขียนมาให้ชบานะคะเดี๋ยวชบาสิเขียนให้ไหมว่าปูให้มาแบบใดซึ่งมันบ่มีแปดนะคะปูตัดแปดออกนะคะมันจะเหลือน้อยตัวมากนะคะแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากซื้อน่ะแบบว่าเฮาบ่คิดเล็กคิดน้อยกันกันแบบว่า กันแบบว่ามันหลุดมันหยังเสียนะแม่แม่กันแบบว่าเออมันมันหลุดมันหยังเนี่ยซื้อได้นะคะเดี๋ยวชบาอธิบายเพิ่มเติมเดี๋ยวขออนุญาตเขียนก่อนเด้อนะคะเพราะว่าปูให้มาลักษณะนี้อันนี้คือปูให้หลังจากที่ชบาลงคลิปมานะคะอันนี้ปูย้ำมานะคะเป็นบนเดี๋ยวชบาเขียนให้แล้วเขาก็จะมาเปรียบเทียบกันกับใบเก่าเนาะว่าอันไหนหายไปนะคะ มันต้องเขียนเขียนละกะ มีตัวเลขในหน้ากระดาษให้แม่ๆเห็นแล้วก็สิได้อธิบายมันจะสิเข้าใจง่ายนะคะสิมาอธิบายโดยที่บ่มีตัวเลขมันสิเฮ็ดให้เฮาเข้าใจยาก นะคะเดี๋ยวชบาขออนุญาตเขียนแป๊บนึง แม่ๆคะใครอยากเข้ากลุ่มเขาได้เด้อกลุ่มฟรีนะคะแอดมาหาชบาบอกว่าขอเข้ากลุ่มน้อยนะคะเดี๋ยวชบาเอาเข้าเด้อ นะคะแม่ๆ ปูให้มากตัวนี้เนี่ยบาทนี้ตัววิ่ง ตัววิ่งเนี่ยรอบนี้ปูไหมานะคะ ปูไหมาตัวพี่ค่ะรอบที่แล้วปูไหมานี่เลขวิ่งนี่เป็นหลักสิบแต่ว่ารอบนี้ปูเอาหลักหน่วยค่ะมาเป็นเลขวิ่งนะคะทุกคนเอาเด่นหลักหน่วยมาเป็นเลขวิ่งค่ะ นะคะแล้วก็มันจะมีลักษณะแบบนี้ก็คือหลักสิบกับหลักหน่วยเนาะอ่าเดี๋ยวชบาเขียนให้แบบละเอียดป่ะนี่ อันนี้มันเป็นหลักหน่วยไปแล้วเนี่ย หน่วย ปุ๊บ อันนี้สิบ หลักสิบก็คือ สามกับสี่นั่นแหละแต่รอบที่แล้วนะปูให้ให้วิ่งให้วิ่งเอาหลักสิบไปวิ่งแต่รอบนี้ปูค่ะผู้ใดสิวิ่งก็คือเอาหลักหน่วยไปวิ่ง นะคะ อ่าแล้วก็จะมีชุดสามตัวชุดสามตัวมีอยู่สามหาง สี่เก้าแล้วก็หก อ่ะอันนี้คือชุดสามตัวนะคะ แล้วก็ชุดสองตัวจะมี สามเจ็ด สามเก้าก็คือเก้าแหละค่ะทุกคนเพียงแต่ว่ามันสี่ สี่เจ็ด สี่เก้า ก็คือปูทรงสรุปไม่ฉบานะนะคะมันจะมีชุดสามตัวมาด้วยแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงก็คือหลักหน่วยของปูเนี่ยปูตัดแปดออกนะคะมันจะถือใจผู้งบหน่อยเลยบัดจากที่อยู่หกคูเหลือแค่สี่คูอ่ะแม่นว่าทุกคนเข้าใจปะนะคะอันนี้เป็นหลักสิบหลักสิบที่ชบาลงให้ก็คือสามกับสี่หลักหน่วยถ้าเต็มมันจะมีเจ็ดแปดเก้ามันนี่ปูปูตัดออกค่ะเหลือแต่เก้ากับเจ็ดแปดนี่ตัดทิ้งเลยนะคะแต่ว่าปูก็ยังมีเพิ่มเติมบอกชบาว่าวางสี่นะคะหลังจากที่ปูส่งมานะคะ อ่า โค้งสุดท้ายเพิ่มเป็นสามแปดกับสี่แปดให้ด้วยสรุปนะคะก็คือเป็นตัวเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมเข้ามาก็คือชุดสามตัวนะคะ อ่าตัวไหนไม่เด่นคัดออกหน่วยบน ตัวไหนไม่เด่นคัดออกหน่วยบนเด่นแปดกับเก้า เพิ่มเติมเข้ามาคือสามแปดกับสามเก้าค่ะนะทุกคนนะคะก็สรุปแล้วซื้อได้เลยคือซื้อ คือให้ซื้ออ่า ให้ซื้อชุดเต็มในหกหางไว้นะคะเพิ่มเติมเข้ามาในชุดนี้ที่ปูส่งมาให้มันก็จะเป็นเพิ่มเติมที่ มันจะเป็นเพิ่มเติมนะคะ สามเจ็ดแล้วก็สี่เก้าตัวเน้นนะคะชุดสามตัวก็สิเน้นไปที่ ตัวนี้ กับตัวนี้อ่ะนะคะทุกคนตามนี้เด้อนะคะเพราะว่าแผ่นนี้นะคะปูปูส่งมาให้ที่หลังอันนี้ลงวันที่ยี่สิบสามแล้วเนี่ย เพิ่มเติม อ่าเพิ่มเติมก็คือชุดสามตัวค่ะแล้วเขามานะคะชุดสามตัวเขามาแต่ว่าชบาก็ยังย้ำอยากให้ทุกคนซื้อชุดเต็มด้วยทุกคนเด้อซื้อชุดเต็มนี่ล่ะโอกาสสิบ่เสี่ยงเหมือนชบารอบที่แล้วปูปูไหมาแล้วชบาก็ว่าเก่าหานะมันไปติดดาบของปูปูสุมเงียบนะคะแล้วก็ความที่ชบากับบ่มักเก่าหาบัดไปมักเก่าหกชบาไปไปเลือกเล่นเลือกเล่นบ่เบิดทุกตัวถ้าซื้อเบิดหกหางนะได้เงินนะคะอันนี้คือกันล่ะชบาก็อยากให้ทุกคนซื้อเบิดหกหางเขาสิได้เงินแต่ถ้าผู้ใดมักชุดสามตัวนี่ก็เล่นได้ในสามหางนี้ นะคะอันนี้มันจะเป็นสองสูตรนะสูตรหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะทุกคนก็เลือกเอานะคะจะเอาตัวใดไปวิ่งนะคะแต่ว่าถ้าเราซื้อเราก็ซื้อตัวตรงนะตัวตรงหกหางกับ กับกับ บอบอเบิดงบหลายได้แม่แม่เนาะอ่ะนี่แหละเพิ่มเติมมามีชุดสามตัวอ่ะขอให้ทุกคนโชคดีเด้อแม่แม่เด้อเฮงๆมันๆนะคะ